สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ Reaction Bamm X BUS X DICE มือสมัครรัก Rookie Lover Dance Performance นะคะ ก็มี Bamm เนาะorigin คือเป็นเพลงของ Bamm วง Bamm นะคะ ก็คือมือสมัครรัก Rookie Lover แล้วก็ X กับ BUS 2 member ก็คือพี่ฮาร์ดกับน้องจัง แล้วก็ X กับ DICE 2 member ก็คือมักเนไลนะคะ น้องเฟมแล้วก็น้องออโต้นะคะ ไปกันเลย ก็คือแบบส่ง DICE กับ BUS ส่งแบบ main dance แบบสุดๆมาเลยอะ ส่งแบบ main dance ตะโกนมาเลยนะคะ ก็ เพราะว่าเพลงเราพูดตรงๆว่า เพลงของ Bamm อะในภาพของเราอะภาพที่เราเห็นหรือภาพที่เราแบบรู้สึกว่าเป็นภาพลักษณ์ภาพจำของ Bamm มักจะเป็นวงที่ เป็นเพลงที่มีความสนุกแต่ว่าแบบ performance อาจจะแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เน้น performance ในเพลงก่อนๆสำหรับเราเนาะจะเน้นเป็นเพลงที่แบบให้ความรู้สึก joy joy cheer up เป็นการเต้นที่แบบมีความ cheer up มีท่าเต้นแต่เป็นท่าเต้นที่แบบ joy joy cheer up cheer up แต่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีท่าเต้นที่จริงจังหนักแน่นแข็งแรง จริงๆเขามี main dance เขามี main rap แล้วเขามี main vocal เนาะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการมี member 3คนในวงอะแบบ ที่มี main vocal หนึ่งคน main rap หนึ่งคนและ main dance หนึ่งคนในปัญหาข้อมูลมาเนาะก็คือมี main dance จะเป็นพี่อาร์ตี้ใช่ไหมคะคราวเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวงเขาก็เลย balance การเต้นให้มันไม่ได้มีความหนักมาก แต่ว่าก็มีท่าเต้นที่เป็นท่าเต้นจำเป็นท่าเต้นที่เหมาะกับเพลง แล้วก็cheer up คนดูได้ดี แต่เพลงนี้เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่พอเราดูท่าเต้นเรารู้สึกว่าแอบยาก แอบมีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็เป็นแบบ dance performance ที่แบบ เฮ้ยมีท่าเต้นที่แบบแข็งแรงมากขึ้นมากๆเลยอะแล้วการที่ดึงแบบ DICE ที่มีความแข็งแรงด้านการเต้นมา perform ด้วย เรารู้สึกว่าแบบ เป็นอะไรที่น่าติดตามมาก ไปดูกันเลย ไปไปไป
ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไง เปิดดูบทเรียนที่ไหน เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วยเลคเชอร์ Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคำว่าแฟนอะ
วู้
ตอบเธอแบบนี้นี่ได้คะแนนป่ะ
ผม ลมเป็นใจมาก
ก็กลัวว่าจะทักเธอแล้วดันผิดเวลาไปรบกวนตอนที่ไม่ควรจะโทรและไปโทรเห็นเธอบางทีคำว่า read มันก็น่านี่เธออ่านหรือว่าหายไปเลย I never know
Yeah
พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือ
วู้ กึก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 
เปิดดูได้ที่ไหน
ไปไปมาแล้ว
ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไง
โอ้พิธี
เปิดดูบทเรียนที่ไหนเธอช่วยสอนกันทีได้ไหม
น้องจิ๋วไปไปไป
ให้เธอช่วย lecture Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
Facial น้องโตแบบที่สุด โอ้โหพี่ฮาร์ด โอ้
Oh I'm a rookie lover.
Rookie Lover จิ๋วและป๊าป๊าของเขา
Oh I'm a rookie lover.
ขอโทษครับแค่จะปรึกษา คืนนี้ว่างปะพอดีดึกๆหาคนไปดีนั่นแหละ wow เข้าไปศึกษาก่อนจีบเธอคนเดียวต้องพกหนังสือเป็นปึกหนาเลย What?
Can you just teach me เลยไปได้ไหมเห็นเธอแล้วเก็บอาการยัง้ไงไว้คนมันเพิ่งเริ่มที่จะเป็น
วู
my fault And if I flirt tell me if you're my fault พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือเปิดดูได้ที่ไหน ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไง เปิดดูบทเรียนที่ไหน เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วย lecture Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
ชอบผมพี่ฮาร์ดแบบ
Oh I'm a rookie lover.
วู้
Oh I'm a rookie lover.
เปิดเรียนสักคอร์สสิลองหน่อยเธอ I want you to show me love จังหวะอย่างนี้
ชอบแบบ
it's gotta be you.
ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ
โอ้โหเสียงพี่มังอ่ะ
อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไง เปิดดูบทเรียนที่ไหน เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วย lecture Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
ไป
Oh I'm a rookie lover. Oh I'm a rookie lover.
หุยกล้องดีมากเลยอ่ะเขาถ่าย performance ได้แบบไม่ตาลายอ่ะแบบมันดีมากโอ้ย Lit Entertainment กับ Sunray นะคะคือพี่มางสวยที่สุดแน่นอน for sure คือชอบเสียงพี่มางมากอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบผมเขาแบบเวลาเต้นแล้วปลิวแบบ สะใจมากแบบสวยมากเราอ่ะ เรารู้สึกว่าเราสะดุดตาคือน้องโต้ มี facial ที่สนุกมากคือแบบ อู้อาตลอดเวลาแล้วแบบเหมือนแบบในหนึ่งในหนึ่งในอ่ะในสองในสามวิน้องโต้เปลี่ยนไปแล้วห้าหน้าคือแบบเก่งมากแบบ พอทุกครั้งที่แบบเหมือนน้องโต้ perform ใช่ไหมแบบวันซีน้องโต้ปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าแบบ พอเราจะโฟกัสทั้งหมดอะกลับกลายเป็นเราต้องโฟกัสหน้าน้องโต้อะคือแบบเก่งมากคือแบบอู้อ้าอู้อ้าเก่งมาก แล้วก็ พี่ฮาร์ดอะให้ feeling แบบพี่ฮาร์ดกับน้องจังอะคือ DICE กับ BUS อะให้ feeling ที่แบบพอเห็น perform อย่างเงี้ย รวมๆอะ คือให้ feeling ต่างกันมากอยู่นะแบบเรารู้สึกว่า BUS จะมี BUS ขอพูดเป็น BUS เลยนะแบบอันนี้พูดในแง่แบบการที่ดู perform ของ BUS กับ DICE มาตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า BUS จะให้ character ของความแบบพออยู่ในเพลงนี้ด้วยนะให้ character ของความแบบเท่อะเท่แบบเท่อะ เท่แบบพี่พระเอกกับเท่แบบคนเท่แบบจังทีส่วนน้อง DICE จะให้ character ความ แข็งแรงที่สนุก ดูขี้เล่น ดูแบบน่ารักมีความน่ารักไปทางโทนน่ารักแต่มีความแข็งแรงทั้งคู่นะแบบ ลวดลายการเต้นแข็งแรงทั้งคู่แล้วเราชอบคือพี่อาร์ตี้อาจจะเป็น main dance ใช่ไหมคะแล้วก็พี่เปาเปาจะเป็น แรปเนาะเมื่อกี้พี่เปาก็แรปแต่ว่าเราชอบไอ้ท่าเต้นกึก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 อะเดี๋ยวนะใครเต้นพี่เปาไหมที่แบบกึกกึกกึกหรือว่าพี่อาร์ตี้พี่เปากึกกึกกึกกับน้องเปรมอะอันนั้นเราชอบมาก แบบมาก แล้วก็เราชอบกล้องอะเรารู้สึกว่ากล้องมันไม่เวียนหัวปกติกล้องแบบนี้คือกล้องที่มันแบบซูมเข้าซูมออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยแบบเรา member มีทั้งหมด3 4 5 6 7 8 8คนอะมันไม่ใช่ fix camera มันชอบแอบเวียนหัวแต่เรารู้สึกว่ามันถ่ายได้ไม่เวียนหัวเลยแบบถ่ายดีมากแล้วก็เราชอบท่อนที่มีที่แบ่งกลุ่มอะค่ะที่พี่อาร์ตี้น้องเฟรมน้องโต้ใช่ไหมพี่เปากับใช่ไหมนะพี่เปากับน้องจังแล้วก็พี่มางกับ น้องพี่มางกับพี่ฮาร์ดรู้สึกว่า เขาแบ่งกลุ่มแล้ว character การเต้นมันเข้ากันมากเหมือนแบบพี่อาร์ตี้น้องเฟรมน้องโต้อะก็เต้นเข้ากันแล้วก็มี character มีความแข็งแรงแล้วก็มีความดูขี้เล่นดูกวนๆ พี่เปากับน้องจังมีความเท่แบบเท่แบบ คนเท่อะคนเท่เต้นด้วยกันอะแล้วพี่มางกับพี่หาดอะก็มีความแบบมีความ romance บางอย่างมีความแบบ เวลาแบบผู้หญิงผู้ชายเต้นด้วยกันมันจะมีความ something ที่รู้สึกว่าแบบมีเสน่ห์ออกมาแล้วพี่ฮาร์ดเขาก็แบบมีความแบบ มี something บางอย่างที่มีเสน่ห์ออกมาซึ่งการแบ่งกลุ่มเมื่อกี้เราชอบมากแบบมันทำให้เรารู้สึกแบบอู้หลายรสชาติมากเลยอ่ะขอไปดูอีกรอบไป ชอบมากชอบมากแล้วก็ ชอบเราอ่ะรู้สึกว่าน้องเฟรมอ่ะ เพลงเนี้ยมันค่อนข้างใช้ upper เนาะแล้วน้องเฟรมเป็นคนที่ใช้ upper ได้แบบดีอะ ไป มีท่อนหนึ่งที่เราชอบพี่ฮาร์ดมากตอนจังหวะแบบทำเล่นสายตาเดี๋ยวเราขอดูอีกรอบคุณจำไม่ได้ ไป
ก็ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ อยากขอยื่นใบสมัคร
เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เขาซูมหน้าพี่อาร์ตี้อะแบบปึกปึกอะเราเรียกถูกใช่ไหมคนนี้คือพี่อาร์ตี้ใช่ไหมคะตอนที่เขาซูมหน้าค่ะหรือว่าคุณเรียกผิดขอโทษนะทุกคนคุณไม่แน่ใจอะ แต่เราเขาซูมหน้ามันมีความแบบเหมือนแบบเบลอๆด้วยปะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการแบบซูมเข้าซูมออกที่มันไม่เวียนหัวเลยอะมันค่อนข้างจะ smooth และดีมากเลยอะ
ฉันควรต้องทำไง เปิดดูบทเรียนที่ไหน เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วย lecture Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
จังหวะผมจังหวะผม
ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคำว่าแฟน
เดี๋ยวจังหวะผมตอนนี้ปะ
ตอบเธอแบบนี้ได้คะแนนป่ะ
นี่
ก็กลัวว่าจะทักเธอแล้วดันผิดเวลาไปรบกวนตอนที่ไม่ควรจะโทรแล้วไปโทรเห็นเธอบางทีขึ้นว่า
ผมพี่มาสวยมาก อู้
read มันก็น่านี่เธออ่านหรือว่าหายไปเลย I never know.
อู้
พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือ
นี่ โตมา
เปิดดูได้ที่ไหน
อุ้ยกล้องตรงนี้ดีมากเลยอ่ะซีเมื่อกี้ดีมากเลย
ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ
ทุกคนดูหน้าน้องโตดูหน้าน้องโตค่ะก็ดูหน้าน้องโต
ที่ไหน ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ
หน้า
อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไงเปิดดูบทเรียนที่ไหน
facial ดีมาก พี่ทีเท่มาก จิ๋ว จิ๋วเก่งมาก
สอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วย lecture Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
โอ้ น่ารักคือกูทำมันไม่น่ารักหรอกแต่น้องโต้ทำน่ารัก นี่ให้ดูหน้าพี่ฮาร์ทตอนนี้คือแบบ พี่ฮาร์ทหล่อมากแบบ มีเสน่ห์หล่อมากยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เก่งไก่เก่งกล้าท้าทาย ดู
Oh I'm a rookie lover
เนี่ยเอาง่ายๆแค่แบบเมื่อกี้ตอนที่เราดูพี่ฮาร์ทน้องจังเอาเราดูน้องโต้ก่อนใช่ไหมน้องโต้มาพี่น้องจังเขาจะซูมน้องโต้ก่อนน้องโต้ก็จะมีความขี้เล่นแบบน่ารัก เล่นหูเล่นตาคือคุณทำอะไรแต่ว่าเล่นหูเล่นตาน่ารักพอตัดไปที่น้องจังปุ๊บก็จะมีความเท่แบบ มีความเท่แบบพี่ทีอ่ะแต่พอไปที่น้องเปรมก็จะมีความน่ารักแบบน้องเปรมแต่แบบเป็นความน่ารักที่เต้นแข็งแรงพอตัดไปที่พี่ฮาร์ทก็จะมีความหล่อเท่ซึ่งแบบเป็น character ที่แบบชัดมากอ่ะเป็น character ชัดมากจริงๆ
Oh I'm a rookie lover
ขอโทษครับแค่จะปรึกษาคืนนี้ว่างปะพอดีดึกๆหาคนไปดีนั่นแหละ
Whoa.
ขอไปศึกษาก่อนจีบเธอคนเดียวต้องพกหนังสือเป็นปึกหนาเลย What?
Can you just teach me love
นี่ชอบตอนนี้มาก
night เห็นเธอแล้วเก็บอาการยังไงไว้คนมันเพิ่งเริ่มที่จะเป็น
ตึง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 
my fault And if I flirt tell me if you're my fault พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือเปิดดูได้ที่ไหน ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ
ชอบแบบการแบบซูมเข้ามาเมื่อกี้มาก
อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไงเปิดดูบทเรียนที่ไหน
พี่อาร์ตี้เขาเล่นหูเล่นตาเก่งมากเลยแบบ
เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม
พี่เป่าเท่มากพี่มังสวยที่สุด
ให้เธอช่วยเลคเชอร์ Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
วู้
Oh I'm a rookie lover
อูอาอูอา
Oh I'm a rookie lover.
เพราะว่าน้องโต้แว่นไม่มีทางตกเพราะพี่แมงบอกว่าน้องโต้ได้เย็บแว่นเข้าไปที่ตัวเลยค่ะ
เปิดเรียนสัก
เท่มาก
สิลองหน่อยเธอ I want you to show me love จังหวะอย่างนี้
วู้สวยมาก
it's gotta be you.
โอ้โหเสียงเขาว่า
ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ
เสียง
อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไง เปิดดูบทเรียนที่ไหน เธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วยเลคเชอร์ Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover
นี่เรา ชอบการจับมือแบบนี้มาก เนี่ยอันนี้ก็เท่มากอันนี้ก็แบบโอ้โหแวว ตาแพรวๆมาก
Oh I'm a rookie lover. Oh I'm a rookie lover.
ดูแค่ท่าจบอะเอางี้ อันเนี้ยน่ารักแบบขายแบบความน่ารักความสดใสความแบบ ความสดใสอะทุกคนเข้าใจปะ หล่อเท่ จบแล้ว Bamm คือที่สุดเสียงที่สุดแล้วคือเขาเต้นแข็งแรงมากต่อให้ไม่ใช่ member ที่เป็น dance พี่อาร์ตี้ก็เต้นแข็งแรงเอ้ยไม่พี่เปาเปาก็เต้นแข็งแรงแล้วเท่มากด้วยอะแล้วพี่มาก็เต้นแข็งแรงอะเราชอบตอนที่พี่มาโซโล่ตอนออกมาเต้นคนเดียวบ้างที่แบบมีท่าอย่างนี้ด้วยอันนั้นคือสวยมากชอบมากทุกคนดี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 เพลงติดเอางี้เพลงติดหูมากคือปุ่นอะก่อนหน้านี้ปุ่นฟังตอนที่ MV เขาออกใช่ไหมคะ แล้วก็แบบก็ฟังบ้างฟังบ้างตอนที่ MV ออกแล้วก็ได้มีโอกาสฟังบ้างอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นการฟังแบบฟังหลายรอบสองรอบพร้อมกันอะไรเงี้ยคือเพลงมันติดหูมากจริงๆนะ เพลงมันเพลงค่อนข้างติดหูเลยอะเรารู้สึกว่าเพลงดีเพลงดีเพลงดีเลยโอเคค่ะทุกคนอยู่ตรงไหน น้องเฟรมห้อยอะไรอะ ทามากอจิ <laughs> โอเคอยู่ตรงไหนขอไปวันอาทิตย์ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย